สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี46 Amulet นะครับนี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ที่เรียกกันว่า สมเด็จฐานแซมปี 2517 นะครับนี่หรือที่เรียกกันว่าสมเด็จแจ็คกี้ชานะครับ เรามาเทียบกันดูนะครับนี่สององค์นี้นะครับนี่เป็นปี 2517 และเป็นปี 2539 นะครับนี่เห็นไหมด้านหน้าและด้านหลังนะครับเหมือนกันอย่างชัดเจนนะครับนี่อ่ะเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะครับ ลักษณะวิธีการดูจะเป็นอย่างไรนะครับนี่อ่ะปี 2517 นะครับนี่เห็นไหมจะมีชิ้นทองติดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับนี่อ่ะส่วนปี 2539 จะไม่มีนะครับ พวกชิ้นทองตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับนี่อ่ะเห็นไหมนี่ ตรงนี้ครับจะมีเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ จะมีชิ้นทองแล้วก็เกศานะครับ ติดอยู่บริเวณทั้งสังฆติแล้วก็บริเวณหน้าอกนะครับ ส่วนปี 2539 นะครับนี่เห็นไหมจะลอยๆโดดๆนูนๆแบบนี้ไม่มีเลยนะครับอ่ะส่วนขอบด้านข้างครับ นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนี่ 2517 จะบางๆนะส่วนปี 2539 จะหนาๆนะครับนี่เห็นไหมเทียบให้ดูนะครับนี่อ่ะน่าจะชัดเจนนะครับแบบนี้อ่ะบางองค์นะครับนี่ปี 2517 นะครับ จะไม่มีตะกรุดตรงนี้นะครับ นี่ปี 2539 ครับบางองค์นะครับนี่จะมีตะกรุดสามกษัตริย์อยู่บริเวณตรงฐานแซมตรงนี้นะครับ นี่อ่ะเรามาชมลักษณะข้างในพระกันดีกว่าครับ ที่ผมบอกนะครับนี่เห็นไหมนี่ จะมีชิ้นทองติดอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วดูปี 2539 ครับนี่เห็นไหมไม่มีนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังครับ นี่ สังฆติครับนี่จะมีพวกชิ้นทองเกศาติดอยู่นะครับเห็นไหมนี่เดี๋ยวเทียบหน้าให้ดูด้วย หน้าค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับนี่เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับหน้าผิดเพี้ยนครับ ใครจดจำใบหน้าของหลวงพ่อแม่นๆนะครับ นี่แบบนี้นี่อ่ะเห็นไหมนี่แตกต่างกันยังเห็นได้ชัดนะครับ นี่ปี 2517 และปี 2539 นะครับนี่ก็ใครมีปี 2517 นะครับ แบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับนี่ช่องทางในการติดต่อนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ